อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับขอพบ ทักทายกับนักเรียนชั้นประถมปีที่หก เทอมที่สองครั้งแรก ที่เราจะได้มาพบกันก็คือ วิชาอิสลามศึกษาในเรื่องของ การอาบน้ำวาญิบหรือว่าวาญิบที่มุสลิม จะต้องอาบน้ำ นะครับ การอาบน้ำวาญิบถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ กับวิถีชีวิตของเรานะครับ ซึ่งกรณีของการอาบน้ำวาญิบ จริงๆแล้ว บาง ทัศนะว่ามีหกประการหกเรื่อง แต่ใน วิชาอิสลามศึกษา ตามเนื้อหาที่เราได้เรียนกันก็มีอยู่ ห้าประการหรือห้าเรื่องด้วยกันสาเหตุที่จะต้องอาบน้ำวาญิบ ก็คือการยกหะดัษใหญ่นั่นเองนะครับ สิ่งที่จะต้อง อาบน้ำวาญิบ นะครับอาบน้ำวาญิบ มีสาเหตุ จากห้าประการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง การร่วมประเวณีระหว่างชายหญิงที่เป็น สามีภรรยากันโดยฮาลัล หรือไม่ก็ตาม ถ้าหากว่ามีการร่วมประเวณีระหว่างหญิงชาย ก็จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่หรือการอาบน้ำวาญิบนั่นคือประการที่หนึ่ง สาเหตุที่สอง จะมีการร่วมหลับนอนร่วมประเวณีฉันสามีภรรยาหญิงกับชายหรือไม่ก็ตาม ถ้าหากว่ามีการ เคลื่อนอสุจิออกมานะครับ ด้วยกับการกระทำของตัวเองหรือให้คนอื่นทำแทนให้ มีอสุจิเคลื่อนออกมาโดยการหลับฝันนะครับ ก็จำเป็นจะต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่เช่นกันนั่นก็คือกรณีที่สอง ส่วนกรณีที่สาม ก็จะมีโดยทั่วไปสำหรับผู้หญิงนะครับ ที่มีอายุ นะครับตั้งแต่เก้าปีขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นหญิงที่จะต้องมีรอบเดือนหรือมีประจำเดือนเรียกว่าเฮดนะครับ ถ้าหากว่าการมาเฮดมาประจำเดือนของหญิง ที่หมดแล้วนะครับก็จะต้อง อาบน้ำยกหะดัษใหญ่เช่นเดียวกัน นะครับการมาประจำเดือนของหญิงนะครับ อย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ อย่างธรรมดานะครับโดยทั่วไป ที่มีกันส่วนใหญ่นะครับก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันเจ็ดคืนนี่สำหรับเลือดประจำเดือนของหญิงนะครับที่ปกติ หรือไม่ก็มีมากที่สุดก็ไม่เกิน สิบห้าวันสิบห้าคืนสองสัปดาห์นะครับนี่คือกรณีของการมีประจำเดือนหรือมีเฮดของหญิงนะครับในเมื่อหมดเฮดหมดเลือดประจำเดือนก็จำเป็นต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่นี่กรณีที่สาม ส่วนกรณีที่สี่นะครับก็คือ การมีเลือดหลังจากการคลอดบุตรเรียกว่านิฟาสอันนิฟาสเลือดนิฟาสหลังจากการคลอดบุตรเมื่อคลอดบุตรออกมาแล้วก็จะมีเลือดออกมาหนึ่งหยดนะครับ หนึ่งหยดอย่างน้อยหรือ มาเรื่อยจนกว่าจะหมดสี่สิบวัน นะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าการมีเลือดนิฟาสนะครับ เป็นสาเหตุที่จะต้องอาบน้ำวาญิบเช่นเดียวกัน และอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องอาบน้ำวาญิบก็สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะครับการคลอดบุตรหรือว่าอัลวิลาดะห์ หลังจากคลอดบุตรแล้วก็จะต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่นะครับ ฉะนั้นหกกรณี นะครับ อีกกรณีหนึ่งพิเศษการตายนะครับการตาย ก็จะต้องมีการอาบน้ำให้กับมัยยิตหรือมัยยิตะห์ หรือว่าผู้ที่ได้ถึงแก่ชีวิตนะครับเมื่อตายแล้วญาติก็จะต้องจัดการอาบน้ำให้กับศพนั้นนะครับนั่นก็คือประการหนึ่งสำหรับผู้ที่มีชีวิตจะต้องปฏิบัติให้กับผู้เสียชีวิตนะครับ ทั้งหกกรณีเนี้ยเป็นกรณีที่จำเป็นจะต้องอาบน้ำทั่วร่างกายนะครับ อาบน้ำทั่วร่างกายก็จะมีวิธีการปฏิบัติในการอาบน้ำนะครับโดยเฉพาะนักเรียนชั้นป .หก นะครับผู้หญิงหลายคนก็คงจะได้มาประจำเดือนกันแล้วนะครับ ผู้ชายหลายคนก็อาจจะนอนฝันนะครับโดยมีอสุจิเคลื่อนออกมาก็จะต้องอาบน้ำวาญิบเช่นเดียวกันนะครับ อย่างน้อย นักเรียนหญิงนะครับ ก็คงจะต้อง ดู ในเรื่องของรายละเอียด ของการยกหะดัษใหญ่การอาบน้ำเพราะว่าจะต้องอาบประจำทุกเดือนเพราะว่าการมีเฮดนั้นเขาเรียกว่าเลือดประจำเดือนก็จะต้องมาทุกเดือนเป็นการ ขับระบบของหญิงในเรื่องของการมีเลือดออกมานะครับ ส่วนวิธีการอาบน้ำวาญิบนะครับ ก็เหมือนกับเราอาบน้ำโดยปกติธรรมดาทั่วไปนะครับโดยมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้นะครับ ให้เริ่มการอาบน้ำด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เริ่มด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ การทำอะไรก็แล้วแต่ที่เริ่มด้วยกับนามพระนามของอัลลอฮ์ก็จะเป็นบารอกะห์เป็นสิริมงคลนะครับ ในเมื่อเรากล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็ให้เราชำระล้างสิ่งสกปรกที่มันอาจจะติดอยู่ที่ร่างกายเรานะครับเช่นเลือด ประจำเดือนนะครับที่ได้ออกมาในเมื่อมันหมดแล้วมันอาจจะติดอยู่ขอบข้างนะครับหรือว่า เปื้อนอยู่เราล้างยังไม่หมด ก็จะต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับในเมื่อเราชำระล้างถ้าหากว่ามี สิ่งสกปรกมีเลือดหรือมีนายิสติดอยู่ที่ร่างกายเราแล้วชำระเรียบร้อยแล้วก็ ให้อาบน้ำละหมาดก่อนที่จะอาบน้ำวาญิบนะครับ ให้อาบน้ำละหมาดก่อนเป็นสุนัตวิธีการอาบน้ำละหมาดโดยปกตินะครับ อาบน้ำละหมาดให้เรียบร้อยนะครับ และเราก็เริ่มอาบน้ำวาญิบ การอาบน้ำวาญิบก็เริ่มด้วยกับการ ให้น้ำถูกร่างกายของเรา นะครับอาจจะเป็นล้างเริ่มจากศีรษะลงมานะครับตอนนี้เราอาจจะใช้ห้องน้ำ ใช้สายฝักบัว หรือว่าใช้ขันตักในถังนะครับ ก็ให้นักเรียนได้ อาบน้ำวาญิบเริ่มอาบน้ำวาญิบด้วยกับการลดศีรษะข้างขวานะให้เริ่มจากข้างขวาก่อน เริ่มลดศีรษะข้างขวาขณะเดียวกันที่เราได้เอาน้ำราดหรือเปิดน้ำลงไปที่ศีรษะของเรานะครับ พร้อมกันนั้นเราก็จะต้องเนียดไปพร้อมกันเลยนะครับจะต้องเนียดไปพร้อมกันในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเนียดช้า การอาบน้ำยกหะดัษของเราก็ยังใช้ไม่ได้ หรือเราเนียดก่อนที่น้ำจะถูกศีรษะเรา ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้ฉะนั้น การที่เนียดจะใช้ได้นั้นต้องขณะเดียวกันกับน้ำถูกศีรษะเราเริ่มอาบน้ำนะครับเริ่มอาบน้ำพอน้ำตกถึงศีรษะเราถึงตัวเรานึกเลยในใจข้าพเจ้าอาบน้ำวาญิบเพื่ออัลลอฮ์ เนียดง่ายๆข้าพเจ้าอาบน้ำวาญิบเพื่ออัลลอฮ์ แล้วก็รดให้ทั่วร่างกายของเรานะครับ ข้างซ้ายข้างขวาถูตามซอกตามมุมให้ทั่วนะครับแล้วก็อาบน้ำตามปกตินะครับอาบน้ำตามปกตินี่ก็คือวิธีการปฏิบัติอาบน้ำนะครับอาบน้ำ แต่มีความจำเป็นนอกเหนือจากนี้แล้ว การเนียดกับการน้ำถูกส่วนหนึ่งของร่างกายเรานั้นต้องให้พร้อมกันในช่วงแรก เริ่มอาบน้ำ นะครับพอน้ำถูกศีรษะเราปั๊บเราก็นึกในใจข้าพเจ้าอาบน้ำวาญิบเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือการเนียดที่ใช้ได้ ในเมื่อเราเนียดอาบน้ำทั่วร่างกายก็จะต้องชำระปกร่างกายทั่วเลยนะครับ ผมขนทุกเส้นจะต้องเปียกให้ทั่วนะผมขนทุกเส้นจะต้องให้เปียกให้ทั่วตามซอกตามมุมต้องเปียกทั่วทุกส่วนของร่างกายการอาบน้ำวาญิบของเราจะใช้ได้ก็หวังว่าในช่วงเวลาสั้นๆที่อธิบายนี้คงจะเกิดประโยชน์ให้กับนักเรียน ที่มีหะดัษใหญ่นะครับในหกกรณีที่ดังได้กล่าวไปแล้วนั้นโดยเฉพาะนักเรียนหญิงที่จะมาประจำเดือนเป็น ประจำทุกเดือนก็จะต้องไปดูในเนื้อหานะครับแล้วก็ทบทวนให้ชัดเจนแล้วก็ไปปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วเราก็จะได้เป็นผู้ที่ปราศจากหะดัษใหญ่นะครับหะดัษมีอยู่สองอย่างหะดัษใหญ่ก็คือการ มีสาเหตุห้ากรณีดังที่กล่าวมาแล้วหะดัษเล็กก็คือการไม่มีน้ำละหมาด ในเมื่อเราปลอดจากหะดัษใหญ่แล้วเราก็ สามารถที่จะไปอ่านกุรอานได้ไปละหมาดได้นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ยกหะดัษเราจะไปอ่านกุรอานจะไปกระทบกุรอานไม่ได้ จะไปมัสยิดเข้ามัสยิดไม่ได้นะครับหรือว่าจะไปละหมาดสุนัตฟัดดูไม่ได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นการยกหะดัษใหญ่จึงเป็นกรณีสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามหลักของศาสนาอิสลาม ก็หวังว่าจากเนื้อหาสาระในวันนี้ จะได้เป็นข้อมูลให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์